สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับ วันนี้วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ผมอยู่ที่วัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยม อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่ครับ อยู่บนศาลาการประเรียนนะครับ วันนี้มีชมรมผู้สูงอายุจากจังหวัดกาฬสินธุ์มาร่วมทำบุญที่วัดป่าอรุณธรรมด้วยนะครับ นี่ครับคือแม่แม่ชมรมผู้สูงอายุจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มารอถวายภัตตาหารเช้า ถวายสังฆทานกับหลวงพ่อชุมพรสันตสีโลครับ ตอนนี้พระคุณเจ้ากำลังขึ้นมาบนศาลาการประเรียนนะครับ หลวงพ่อยังไม่ขึ้นมานะครับ รอสักครู่นะครับ หลวงพ่อขึ้นมาแล้วนะครับลูกศิษย์ก็เตรียมถวายภัตตาหารเช้าครับ นี้แม่ๆจากชมรมผู้สูงอายุจังหวัดกาฬสินธุ์ครับแม่สงบครับไปใกล้ๆนะครับนี่นะครับ นี่ครับ ลูกศิษย์ก็ถวายภัตตาหารเช้าหลวงพ่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้แม่ก้อยครับ ถวายพวงมาลัย กับหลวงพ่อนะครับ
เดี๋ยวอันนี้อันนี้เพื่อนแม่เขามาบูชา
แม่ก้อยครับ เป็นโยมอาของหลวงพ่อชุมพร อันนี้คือแม่ก้อยนะครับ ชุดขาวนะครับ เป็นโยมอาของหลวงพ่อชุมพรนะครับ เป็นน้องสาวของโยมพ่อ ของหลวงพ่อชุมพรสันตสีโลนะครับ มากับชมรมผู้สูงอายุนะครับ ชมรมนันทนาการของจังหวัดกาฬสินธุ์ จะมารำถวายแม่ย่าตะเคียนด้วยนะครับ
ต่อแถวมาด้านนี้เลยครับ ไม่ลุมเข้ามานะครับต่อแถวมาด้านนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอเสร็จก่อนเสร็จก่อนครับ
นางรำนางรำทั้งหมดกี่ท่านนะครับ
ไม่ไม่เดี๋ยวแม่หลบหลบทางก่อนครับเดี๋ยว ให้ให้เขาถวายสังฆทานก่อนครับ
สิบท่าน ครับ
ออกด้านนู้นเลยนะครับถวายเสร็จออกด้านนู้นเลยนะครับ ครับ หอบอะไรลูกหอบเลยครับ ยืนเลยลูก ไม่กราบนะครับไม่กราบ
จะเข้ามาบอกครับ อืม อืม
ถ่ายรูปไหมครับ
เปิดพัดลมเลี้ยง ย่านลมหอด ลม พัดลม
ของคนไหนนี่ ไป
เอามา
เดินย้อนสอนตำรวจจับ ไปทางนี้ขวางทางเลย
เอาไปคืนของใคร
ที่จังบกขวางทางไปบางบาง ด้านไหนด้านแรก บางสามหมอไปไป ไป ไป ไปจะมาที่แรก ไปมาวันไหน ไปมาที่เดียวกันแล้วคือมีเหรียญตัวดีไปมาที่เดียวมาเจอ
ใครจะถวายสังฆทานลุกเลยนะครับเดี๋ยวเลยเวลาฉันท่านนะครับ
มาเจอ มาเที่ยวเดียวได้บทดีได้ละดี เต็มเต็มเนาะ อ้าว
สองมือนะแม่
มาเที่ยวเดียวได้เหรียญบทดีแล้วเลย
มาครั้งแรกก็ได้ปลดหนี้เลยนะครับ
วันนี้เปิดโชครับดวงเปิดโภคทรัพย์ รับทรัพย์อย่างเดียว
ออกด้านนู้นเลยครับ
ย่างทางอยู่แล้ว เดินลูกเดินเลย ไม่ต้องย้อนสอนหรอก เดือนตั้งเดือนจัก เดิน ไป ร้านหลวงปู่ที่ละ อาจารย์ที่ยังมายิ้มนะ ไม่ยิ้มอยู่นะยิ้มตลอดเวลาแล้วก็เราอยากกินแต่เรียก คนหลาย ลายเสีย
ถวายสังฆทานนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ในเฟซเยอะแยะพี่ก็เอาก็ได้
รอลุ้นนะครับ ว่าหลวงพ่อจะบอกเวลาไหมนะครับ รอลุ้นนะครับ
เจริญพรญาติโยมมีคนยังไม่ได้ได้รูปภาพทุกคนเนี่ยนี่ก็เพราะว่าจะถ่ายรูปภาพ และจะให้รูปภาพเลย ได้ได้ยังเราได้ยังคนที่ยังไม่เคยมายังไม่ได้นะ ยังไม่เคยได้ได้แต่ไร เอาภาพมาเก็บ เอาภาพมาเก็บโยมไม่เอา เอาภาพมาเก็บญาติโยม
วันนี้แจกอีกแล้วนะครับ หลวงพ่อแจกภาพ
เอาภาพอันนี้แหละภาพใหญ่ภาพใหญ่ใหญ่ภาพใหญ่ภาพเล็กอันนี้ภาพเล็กใหญ่ๆเดี๋ยวรับรับพรก่อนค่อยเอาอันนี้เนาะ หรือหรือเอาเดี๋ยวเดี๋ยวรับพรกันเนาะรับพรกัน ให้สุคนเด้อให้สุคนเด้อ
รับพรก่อน
อันผู้ว่าค่อยว่าเนี่ยให้สุคน
แม่แม่จากชมรมผู้สูงอายุครับชมรมนันทนาการจังหวัดกาฬสินธุ์
เพื่อเสียให้ลูกแก้ววิเศษพ่อ สารพัดนึกรู้ยังเต็มสูตร เดี๋ยวเบิ่งว่าหลายคนนะมื้อนี้แต่ว่าสิหลายก็แก่ไป ไม่ออกได้บ่แม่ครัวได้เลย ได้บ่ลูกแก้ววิเศษ ได้ไปไม่ออกแม่ครัว บ่ได้ลูกแก้ววิเศษเนี่ย บ่ได้ของดีเนี่ย สวดใส่ตลอดดุ้งเลย นี่ถามนี่ถาม ถามก๊อกก๊อกกับ ครูหลอดเสียงคำเนี่ยเขามาสวดมนต์ข้ามปีด้วย
สาธุครับ
ถึงถึงตีไหน ถึงตีสามเลยใช่ไหม
ตีสอง
ทีนี้ตอนเช้ามาไม่เห็นไม่เห็นสักคนเลย ถึงแต่ตี เออ เดี๋ยวเรารับอ่านรับพรกันนะรับพรกันแล้วค่อยเอาทุกคนด้วย อาจารย์ใจรับพร ยะถา วาริวหาปุรังปริปุเรนติสาคังรัง เอวเมวะอิโต ดินังเปตา นังอุปกัปปติ อิชิตังบัฏฐิตังตุมหังคิปะเม วะสมิชฌตุ สพเพ ปุเรนตุสังกปา จันโด ปนรสโสยถา มณิโชติ ระโส ยถา ติโย วิวันจันโต สัพพโลโคนัสโต มาเต ภวัตวันตรายโย สุขีติขายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสา นิจังบุทธาปจายโน สัตตามโรธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง บา ลังรัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยาเตชะสา ดงกำรักอามพยาเวราโสกาสันตตุปันนวา อาเนกันตุรายาปิ วินาสันโตอเสสโต ยาสินทินทนังราภังโสทิมกยังสุขังบลา เจมริอายุชวนชะ ภะคังวุตินจยาสวา สันตวัสสันจายุชา ชีวสิทธิภวันตุเตภาวตุสัมปมังคารัง ราคันตุสัมปเทวตา สัมปพุทธานุภาเวนะ สดาโสทิภวันตุเตภาวตุสัมปมังคารัง ราคันตุสัมปเทวตา สัมปธัมมานุภาเวนะ สดาโสทิภวันตุเตภาวตุสัมปมังคารัง ราคันตุสัมปเทวตา สัมปสังฆา นุภาเว นะ สดาโส ทิภาวันตุเต เอาไหว้พระ ไหว้พระไหว้พระย่อๆพร้อมกันเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นให้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ตามกราบสามครั้ง เดี๋ยวบรรลับวัตถุมงคลกันเลย อย่าไปลืมเห็นไว้บอกไปกินเข่าอยู่เตรียมไว้เลย
รับวัตถุมงคลนะครับ
วัน คนที่บ่เคยมาเนี่ยหลายคนอยู่ถามอยู่เสาร์ถวายสังฆทานเคยมาไหมมาครั้งแรกเลยเนาะ เดี๋ยว จะได้วัตถุมงคลได้ลูกแก้ววิเศษ ได้ลูกแก้วมันเป็นมิตรเลย
แก้ววิเศษไม่ได้บูชานะครับหลวงพ่อแจกทุกคนที่มาที่นี่นะครับ
แต่ว่าตากล้องสองคนใดเนี่ยสวดมนต์ข้ามคืน เฮ้ยเบิ้ลเหรอไม่ได้เนาะ เออว่าต้องเบิ้ลนะ ได้กี่วิวแล้ว สองแสนคนนี้กี่แล้ว คนนี้คนนี้ถึงสองแสนแล้วคนนี้ถึงเท่าไหร่ละ แสนยัง ยังไม่ถึงแสนนะจะให้เขาเอาจะเอากี่แสน เออขอแสนหนึ่งคนนี้ได้สองแสนแล้วเนี่ย
สาธุครับ
ทำไมเอาน้อยจัง คือบอกจะสองล้าน เป็นบ่จังไร
สาธุครับสาธุครับ
เดี๋ยวต่อแถวมาเลยนะครับทีละคนนะครับไม่เข้ามานะครับ รับเสร็จแล้วก็ออกได้เลยนะครับออกด้านขวามือเลยนะครับ
ยืนขึ้นเลยค่ะยืนขึ้นเลย
เข้ามาตรงๆท่านเลยนะครับ
ยืนเลยค่ะ ยืนยายยืนขึ้นไปให้ยืนเลย แถวแถว ยืนยืนเลย
รับของจากพระสงฆ์สองมือนะครับ
ได้รับ
ยืนเลยนะครับยืนเลยนะครับ ยืนเลยนะครับเข้ารับ
นะครับแก้วสารพัดนึกนะครับ หกเขียวเหนียวซับ นิยมอานะครับ นำไป แจกญาติโยมญาติพี่น้องครับอันนี้เป็นโยมอาของ หลวงพ่อนะครับ
ท่านได้ทำของวัตถุมงคลท่านอื่น ท่านสวยครับครูบาอาจารย์ท่านอื่น สองมือลูก
เมื่อก่อนแม่เมื่อก่อนแม่ยาเด็กยัน
ลูกแก้ววิเศษนะครับ
แม่ยาเด็กยัน แม่ยาเด็กยัน
ลุกเลยครับรับเสร็จออกด้านขวาเลยนะครับ
เมื่อก่อนแม่ยาเด็กยัน
ลุกเลย
ให้ดูนะครับจะได้เห็นใกล้ๆเนาะ ครับอธิษฐานเอานะครับท่านผู้ชม
ลุกเลยแล้วเดินลงศาลาได้เลยนะครับเดี๋ยวลงทานข้าวกันด้านล่างนะครับ รับของจากพระสงฆ์สองมือนะครับไม่ใช่มือเดียวนะครับ ครับเดี๋ยวผมออกไปด้านนอกครับ
สาธุนะครับสาธุด้วยกันนะครับ
เมียผัวสำคัญเรื่องเมียผัว ผมมีผู้ต่ำผมคงให้กับพวกเลี้ยวแล้วกินเขา มาที่ดามา มามามาให้ตาให้ เออสาธุมาหยิบมาเลย ตาให้ อ่า นี่ได้นี่ได้มาได้ด้วยตานี่ได้ได้หลวงพ่อแกมา อันนี้ตาอันนี้ได้
วานถือกล้องให้พี่นะ
ได้
เดี๋ยวจะเข้าไปรับเด้อจับ
นี่
มายืนทางซีก็
ได้ได้หรือเปล่าย้าย
เอา
ได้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  ตาตามา
สองสามอัน
ไม่ตากล้องเรา ตอนหลาน
เร็วเร็วเร็ว
ตากล้องตาไม่ได้ตากล้อง ตากล้อง ผู้เชี่ยวชาญพาเดิน อ่าตอนตอน อยาก ไปทานข้าวก่อนเลย เออ
นะครับได้อีกนะครับ สาธุครับ